สวัสดีครับคุณผู้ชม โอ้ยเปิดแบบนี้มันไม่มันเลยว่ะสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะพามา จกปูนเว้ย
ตึกแดงนะตึกแดง
ตำรวจมีสิบคนมาก็ไปมาร์กี้ผมเพิ่งเจอมันเมื่อกี้เราก็พามันมา ไปตึกแดงไปตึกแดง
ตึกไหนพี่
โอเคแป๊บนึงลืมหลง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 
ตะเกียบพี่ขับเลยละ
ไม่ไม่ตึกปูนไม่เล่นเว้ย เล่นยาก
ไอ้ตึกเขียวอะไรพี่พี่เล่นได้ปะ
ไหน
เนี่ยข้างบนอ่ะ พี่เล่นได้ปะ
เอามาละ
พี่พี่เล่นได้ปะล่ะ
แต่ผมตึกนี่ดีกว่าตึกง่ายกว่า
เอาเอาตึกที่พี่ถนัดอ่ะ พี่ถนัดตึกไหนอ่ะ
เนี่ยขวามือเนี่ย
เลยพี่ชาย
ไป
เอาไปเก็บแล้วพี่
พาไปเดี๋ยวครับ พาไปเดี๋ยวพาไป
ไปเก็บเหรอพี่
ใช่
ไม่ไม่ตกอีกเหรอ
โดนโดนเยอะนะ
<laughs>
รถรถยิงไปสมประกอบ
ได้ช่วยผมเนี่ยพี่ไหว
<laughs> โอ้ เอาที่ไหนมาไหว เฮ้ยแต่ว่าแต่จุกจุกแบบเล็กๆอ่ะผมได้อยู่ แต่แบบถ้าโดนยิงยางก่อนอะผมอาจไม่ไหว
อ๋อ
โทษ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 ครับโทษโทษ
โทษครับ
ครับครับ
พี่เดี๋ยวผมเอารถก่อนเดี๋ยวผมเอารถก่อน
รอรอ
เอาแล้วแล้วรถพี่เก็บไว้ไหน
เก็บแล้ว ผมรถผมเก็บแล้วเมื่อกี้
อ่ะพี่พี่ไม่วางไปผมอ่ะไม่เอาออกมา
ไม่ได้เอาออกมาเก็บแล้วไม่เป็นไร เนี่ยรถมันมันชอบลื่นอ่ะบางทีมันควบคุมยาก
พี่จูนยัง
แต่งเต็มครับเนี่ย
แล้วก็พี่ชาย
ครับ
โอ้ไม่ใช่ข้างล่าง
รถจิ๋วสร้างบ้าน
พัน
โทษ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 
เฮ้ย
มีไหมมีไหม ให้มันโจกเลย
หมดครับหมดครับ
หมดปะ มีตึกไหนบ้างมีตึกไหนบ้าง
ตึกแดงครับพี่ตึกแดง
ตรงไหน mark mark หน่อย mark หน่อย
ผมก็จำไม่เขาได้พี่ถอยหลังเลยเอ้ยนี่ไงนี่นะตึกนะ
ตรงนี้มันใกล้ตำรวจอ่ะ ใกล้ตำรวจก็เอา ขอแค่ไหว เฮ้ยโดนขโมยว่ะ
เอาของของพี่ไม่มีเหรอ
ไม่มี แต่ผมพาหนีก็ได้
เอาของผมครับ เอ้ยเดี๋ยวพี่ไปรอเลยเดี๋ยวมันรี
อะไรนะ
ของผมเสร็จมันก็รีแล้วสองอันพี่ลองพี่พี่ลองไปรอดู
เฮ้ยตำรวจเราแปดแล้วเว้ยรีบๆหน่อย
มันตรงให้พี่ตำรวจอะ
ใช่ลงแล้วลงแล้ว
จกง่ายอะ
เก้า เก้าแล้วเก้าแล้ว
ขึ้นมา
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
มันต้องรอเหรอพี่จะรอป่ะ
อ่ะเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย พูดไปเก็บก่อนเอาพูดไปเก็บก่อน
ขอบคุณครับ
เฮ้ยถ้าเองขายขายพันสองนะเว้ย
ผมขายไม่เคยได้เลยพันสอง
ปูนอะ ขายปกติขายเท่าไหร่
พันหนึ่งครับ
กดให้ได้กดพันสองให้ได้ ถ้าเราโดนเราโดนเยอะ
พี่พี่ขาย พี่ขายได้ปะ
ได้อะผมขายปกติพันสองถ้าพันหนึ่งผมไม่ขายนะ
ผมผมขายไม่เคยได้เลยพันสองอ่ะ
เก็บไว้เยอะๆก็ได้ ถ้าเยอะพันหนึ่งก็ขายได้นะถ้าเยอะถ้าเรามีเยอะ แล้วเอง ไอ้เหี้ยกูรู้รถมันอยู่นู่น ไม่บอกว่ารถอยู่นี่
โทษทีครับ
เกือบเกือบ ผิดทางผิดทาง
เออ
หมดป่ะหมดหมด โอ้โดนแต่ขโมยไปแล้ววะ
เอาของของพี่ไม่มีเหรอ
ครับไปรอด้านหน้า รอดูด้านหน้า
เอาพี่พี่พี่ลองขับดู
เหี้ย ลงพามันหนีแล้วใช่ไหมเนี่ย อ่ะหนีก็หนีวะ
ตกใจตำรวจแม่งมาพี่แต่มันขึ้นไปข้างบน
เคสน่าจะเยอะ โดนขโมยหมดแล้ววะ
พี่พี่พี่ไม่บอกผมมาผมจะได้ให้พี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไปเลย พามาสนุกพามาสนุก
ขอบคุณครับ
ปูนไปเก็บมาปูนไปเก็บ
ครับพี่
เฮ้ยของจริงเว้ย
เออพี่โคตรชิวอ่ะ
เฮ้ยโคตรชิลเลยว่ะ
ชิวจัดเลย
เดี๋ยวผมเอารถไปซ่อมแป๊บนึง
อะอะไรนะครับ
รถไปซ่อมแป๊บนึง
เดี๋ยวผมช่วยพี่ซ่อมก็ได้
โอเคได้ได้ได้ผมซ่อมเองก็ได้ไม่เป็นไร
เดี๋ยวผมออกให้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมออกให้
เฮ้ยเก็บไว้เก็บไว้เก็บเงินไว้
โอ้ขอบคุณมากครับก็เดี๋ยวผมมาพี่ผมเกรงใจจัด
เฮ้ยมันสนุกเว้ย คนจกแล้ววะ ต้องขึ้นตึกปูนแล้ววะ ไหวนะ ไม่ผมน่าไหวนะผมน่าไหวนะ
ไหวพี่ โอ้ยผมเชื่อใจ
<laughs> เฮ้ย
พี่แต่มันโดนมันโดนมันโดนคูณเลยไม่ใช่เหรอ
โดนคูณเลย
พี่
มีไหมมีไหม
เดี๋ยวผมดูฝั่งนู้นนะ ไม่มีไม่มี
ไป ไปตึกแดง ไฟอะไรไปแวบตกใจหมดเลย คนขโมยวะ
หิวจัดเลยพี่แม่งหิวปูนกันจัด
เออหมดเลย
เอ้ย
เดี๋ยวยากว่ะเฮ้ย เฮ้ยบิลลี่
ไปสามกองเลยพี่
ไม่มีเลยพี่ไม่มี
หมดไหม
สาม
เลยอะ
เออแม่งโดนหมดเลยว่ะ
กองเลย
จริงจริง
เอารถด้วยนะกลับมา โอเค ทุกคน คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ วันนี้ก็มาจกปูนแบบชิวๆนะเว้ยบายแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดอะไรก็ได้ให้ผม โอเค บ๊ายบายครับ